สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมแท็กแล้วก็ This War of Mine เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงการอัปเดตใหม่กันเนี่ยครับ มันจะเป็นฟังก์ชันให้เลือกเพิ่มขึ้นมาเนาะข้างล่าง โอเค ไปดูที่ My Story กันเลยนะครับ เราไปดูที่ด้านขวามือก่อนครับ Winter นะครับ เป็นส่วนของฤดูหนาวอ่าหลายๆคนคงจะคุ้นชินกับ ฤดูหนาวกันแล้วนะครับ มันก็มีสามตัวเลือกนะครับ ให้เราให้เราเลือกเนี่ยครับ อันอันแรกเนี่ยก็คือว่าจะให้ฤดูหนาวมาตอนไหนนะครับ เราสามารถเลือกให้ไม่มาก็ได้นะครับ ไม่มาเลย หรือจะมาตั้งแต่เริ่มต้น หรือช่วงกลางเกมนะครับ หรือว่าช่วงท้ายเกม late game นะครับ ช่วงช่วงช่วง ก็เอาเวลาช่วงกลางเกมเนี่ยไปฟาร์มแล้วก็ออกของหลังจากนั้นก็ไปตีป้อมไม่ใช่นะครับ <laughs> โอเคครับ ก็ สำหรับผมนะครับจะเลือกสักช่วงกลางเกมนะครับ มันจะสนุกกว่า เพราะว่าช่วงแรกเราจะได้มีเวลาตะเตรียม หรือถ้าใครชอบ hardcore เลยก็ เริ่มเริ่มเกมไปเลยครับ สนุกสนุกเหมือนกัน โอเค แล้วก็อันนี้คือสภาพอากาศนะครับในช่วง ในช่วงของฤดูหนาว จะเอาสักขนาดไหน ผมเอาแบบปกตินะครับ แบบปกตินี่ก็จะมีทั้งหนักบ้าง เบาบ้าง จะไม่มีแบบเบาเลยอย่างนี้นะครับ จะ ปนๆกันไป แล้วส่วนด้านล่างนี่ก็คือความยาวนานของฤดูหนาวนะครับ มีแบบสั้นแล้วก็ปานกลางนะครับ และ ยาวนาน ใครอยากที่จะแบบไหนก็เอาเลยครับสำหรับผมนี่ก็จะคง คงเป็นสักปานกลางแล้วกันนะครับ วันนี้ผมจะเลือกนี่ แน่นอนครับ แปดสิบ วัน เอาเยอะๆอ่าเอามาดูฝั่งนี้มั่งนะครับ เดี๋ยว City Map นี่ทีหลังนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น เกี่ยวกับ อ่าความวุ่นวายภายในเมืองนะครับ ก็คือว่าเราจะให้มันเบาก็ได้ปรับโลไปเลย ก็คือเหตุการณ์ในเมืองจะไม่ค่อยรุนแรงสักเท่าไหร่นะครับ แต่ที่เราเจอกันอยู่ ในโหมดเนื้อเรื่องนะครับ ก็จะเป็นพวกโลนะครับ พวกโลกับ ปานกลางโหมดไอ้พวกแต่โหมดเลทพวกเนี้ย แล้วก็ไฮนะครับสำหรับไฮเนี่ย คือเขาเพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ไฮจะหนักหน่วงมากๆ แล้วก็ มีมีผลต่อการเล่นมากๆนะครับ โอเค สำหรับผม high ไปเลยครับ จะได้ท้าทายไง เวลาเราก็เยอะนะครับ แปดสิบ วัน ส่วนด้านบนนี้ก็คือ อ่า ผู้รอดชีวิตที่เราสามารถเลือกมาเล่นได้ จะเป็นใครก็ได้นะครับ อ่า ครับ อ่า ทำให้เรามีอิสระในการเล่นมากขึ้น สร้างทีมของตัวเองได้นะครับ เนี่ยครับ แต่สูงสุดได้แค่สี่คนเท่านั้นนะครับ ในการเริ่มเกม อ่า สำหรับของผมก็มีนี่แล้ว โอเคนะครับ นี่ครับ ตั้งชื่อไว้แท็กเรียบร้อย โอเค แบ็กกลับไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้สามคนนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อก่อน เปลี่ยนชื่อก่อน ผม ผมจำได้ว่า ผมตก เดี๋ยวนะ อ่ะ งั้นก็มี ห้า เอล ไปเลยครับ ไม่เป็นไร มี ห้า เอล คนนี้เป็นเภสัชนะครับ พาร์มาซิสเนี่ย ทุกคนคง คงจะเคยดูโฆษณาใช่ไหมครับ ตามนั้นเลย ชื่ออเล็กซ์ดีกว่าครับ อเล็กซ์ อเล็กซ์ โอเค อเล็กซ์ น่ารักครับ คนนี้น่ารักมากเลย ชอบชอบ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่ City Map กันว่ามันจะเป็นยังไง โอเค เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้เหตุการณ์แต่ละที่สถานที่เป็น เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ จากไอ้บ้านคู่แฝดเนี่ยจำได้ไหมครับ ที่จะมีผู้หญิงกลุ่มหนึ่งแล้วก็มีคน อ่า ผู้หญิงในหนึ่ง หนึ่งในนั้นจะมีปืนลูกซองถืออยู่แล้วก็เฝ้า เฝ้าตึกเขาอยู่ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ หรือจะเปลี่ยนให้กลายเป็นบ้านสำหรับการแลกเปลี่ยนนะครับ ก็ได้เหมือนกัน ซึ่งระบบนี้สำหรับผมคิดว่าแจ่มมากๆครับ มันแจ่มตั้งแต่ มัน มันโคตรเจ๋งตั้งแต่ระบบใหม่ทั้ง ทั้งหมดตรงนี้แล้วครับ แต่สำหรับผมว่าทุกอย่างมันดีไปหมดแล้วตอนเนี้ย เนาะ อันนี้ก็คือสถานที่ใหม่นะครับ ก็คือโอทาวนะครับ หรือย่าน ย่าน ย่าน ย่านชานเมืองนะครับ แล้วก็ อ่า gas station นะครับ ก็คือปั๊ม ปั๊มน้ำมัน ปั๊มแก๊ส อะไรพวกนี้ เราสามารถเลือก อย่างที่บอกครับ เราสามารถเลือกได้ แต่สำหรับผมนี่ อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมโหลด War Double Zero เนี่ยครับ ผมเลือกทั้งหมดนะครับ เอาให้หนำใจกันไปเลย เพราะว่า เพราะว่ายังไงดี เรามีเวลา แปดสิบ วันไงครับ เยอะมากๆ เยอะมากๆ ก็เลยจัดเต็มไปเลยครับ เอาให้หนำใจ โอเค เรามากัน นี่ก็คือ สาม คนนี้ผมจะเอาไปด้วยนะครับ แต่ละคนก็มีอาชีพแตกต่างกันไป ของผมนี่เป็น อ่า ไม่ ไม่ ไอ้ forester นี่ไม่ใช่ชาวป่านะ มันเป็นเหมือนคน คนงาน คนงานที่อยู่ในป่า เออ พูดไงดี พวก พวกทำงานรักษาป่าเงี้ยครับ ตัดไม้ก็มีนะ ตัดไม้นี่ก็เกี่ยวนะ เพราะเขาก็ทำเหมือนกัน แต่ความสามารถของเขาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องตัดไม้นะครับ ตัดไม้ ใช้ขวานตัดไม้ โอเค จะเริ่มกันเลย เริ่มกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวนะ อ้าว ทำไมชื่อถึงไม่เปลี่ยนล่ะครับ ปุ๊บ ไม่ไม่ไม่อเล็กซ์ อ๋อโอเคอเล็กมิฮาเอลทุกอย่างครบนะครับ แล้วตอนนี้เราก็สามารถที่จะ เริ่มเกมได้เลยนะครับ อันนี้เป็นศูนย์ศูนย์แล้วกันนะ เราสามารถเริ่มเกมด้วยการกดที่ Start My Story นะครับ เกมก็จะเริ่มทันที สำหรับอันนี้เป็นรีวิวสั้นๆนะครับ แต่ยังไม่ใช่รีวิวในเกมนะ อันนี้เป็นการรีวิวระบบใหม่เฉยๆนะครับ ซึ่งใครที่ สนใจนะครับ แล้วยังไม่มีตัวเกมผมแนะนำให้ซื้อซื้อตอนนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่า มันเป็นช่วงเวลาที่คุณ จะต้องเล่นนะครับ เพราะเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ เพราะฉะนั้นก็ลุยเลยครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาต่อเนื่องกันเลยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวผมอัดอีก อี พี นึงไปเลย บายจ้า